มูลนิธิหญิงก้าวไกลร้องกระทรวงวัฒนธรรมชี้ละครแรงเงาเนื้อหารุนแรงทำให้เยาวชนซึมซับพฤติกรรมแบบผิดๆเสนอควรออกอากาศหลัง 4 ทุ่ม ตำรวจพิษณุโลกแถลงผลกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงวันที่ 19 ถึง 23 ตุลาคมได้ตัวผู้ต้องหายาเสพติดและอาวุธสงครามเพียบ จับ2โจแก๊งลักตัดสายเคเบิลโทรศัพท์พร้อมของกลางมูลค่ากว่า 200,000 ทำทีเป็นคนหาปลาสบโอกาสปลอดคนตัดสายลากไปขาย TOT จังหวัดศรีสะเกษเผยเสียหายปีละกว่า 4 ล้าน อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางคึกคักขณะที่อากาศหนาวลดลงต่อเนื่องนักท่องเที่ยวแห่อาบน้ำแร่และนำไข่ไก่ลงต้มเพื่อสุขภาพอย่างสนุกสนาน
เมื่อสักครู่นี้ก็มีข่าวละครนะฮะก็นึกขึ้นได้ว่า เมื่อคืนนี้ก็ดึกวันนี้แหละฮะในช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับคุณเป้ยปานวาดภรรยาของเรือเอกนิธิบุญยรักกลินนั้นได้คลอดน้องแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับเป็นลูกชายนะครับหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะครับแล้วก็น้ำหนักนั้นก็แหม่ใช้ได้เลยนะครับ 3,234 กรัมนะฮะ3 กิโลเศษๆนี่ฮะก็ ใช้วิธีผ่าคลอด
ครับ
นะฮะก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อตอนสายวันนี้ทางด้านของหัวหน้าพรรคมาตุภูมิพลเอกสนธิบุญยรัตกลินก็ไปเยี่ยมด้วยนะครับนี่ฮะซึ่งคุณพ่อมือใหม่เรือเอกนิธินั้น ก็ดีใจตื่นเต้น แล้วก็ พูดถึงเรื่องของชื่อของลูกนะแม่ของ ฝ่ายคุณพ่อเนี่ยอยากจะให้ชื่อลูกว่าข้าวปั้น
ครับ
เพราะว่าเรือเอกนิธิกับคุณเป้ยเนี่ยก็ชอบทานอาหารญี่ปุ่น
อืม
เออ
อ๋อ
แต่ยังไม่ตกลงนะฮะ
อืมอืม
นี่ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเป้ยปานวาดด้วยนะครับก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมาก
ครับ
นะรวดเร็วทันใจมากนะฮะเป้ยปานวาดก็ได้ลูกชายแล้ว
อืม
นี่นะฮะ
มีข่าวต่างประเทศอยู่ข่าวหนึ่งฮะ
ครับ
อันนี้น่าสนใจดีสำหรับคนที่ เล่นคอมบ่อยๆนะครับจะใช้อีเมลหรือจะใช้ เข้าไปในเว็บอะไรต่างๆแล้วต้องมี password นี่นะฮะบริษัทซอฟต์แวร์ นะครับบริษัทซอฟต์แวร์ สำหรับสมาร์ทโฟนแล้วก็ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ Splash Data เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ปี 2012 นะครับ มีผู้ใช้งานซอฟต์แวร์แล้วก็ใช้ password เนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็น password ที่เป็น password มักง่ายอะเอางี้ว่า
อืม
เป็น password มักง่ายที่คนมักจะนิยมใช้กัน
อะฮะ
แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับเขาจัดอันดับมาเลยนะฮะ
ครับ
25 อันดับแรกที่เป็น password ที่ครองแชมป์แบบ มักง่ายอ่ะสิ้นคิดเขาใช้คำนี้
ง่ายคือ
ง่ายง่ายมาก
ง่ายเกินไป
ง่ายเกินไป อันดับหนึ่งเลยฮะใช้ password ก็คือคำว่า password นั่นแหละ
อืม
อืม
นี่ไม่ต้องคิดซับซ้อนเลยนะฮะพอ
อืม
username เสร็จตามด้วย password ก็คือใส่ password
ครับ
นะอันดับ 2 ก็คือ 1 2 3 4 5 6 อันดับ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 อันดับ 4 ABC 1 2 3 อันดับ 5 QWERTY อันนี้ก็คือตัวอักษร
นี่
มาตรฐานบนแป้นพิมพ์นะฮะ
นี่
ที่อยู่ซ้ายสุดอะ
นี่ฮะ
นี่
กล้องซูมเข้ามาจะเห็นคือตั้งแบบง่ายๆเลย
เออ
กด Q นะฮะ
อืม
Q W E เนี่ย Q W E R T Y เรียงมาเลย
ใช่
อืม
5ตัวนี้แหละฮะ6ตัวนี้แหละ
ครับ
เรียงมาเลยนะครับ อันดับ 6 Monkey อันดับ 7 Let My นะฮะอันดับ 8 Dragon อันดับ 9 1 6 ตัว
อื้อฮือ
นี่อันดับ 10 Baseball นี่ฮะมีอยู่ทั้งหมด 25 อันดับนะฮะอันดับ 11 I love you อันดับ
ครับ
12 Trust number one อันดับ 13 1 2 3 4 5 6 7 14 Sunshine 15 Master 16 1 2 3 1 2 3 อย่างเงี้ย
อืม
17 Welcome 18 Shadow 19 Ashley 20 Football 21 Jesus นะฮะ22 Michael 23 Ninja 24 Mustang 25 Password 1นี่ฮะ
อืม เดาง่าย
คือ พวกนี้เขาบอกมันเดาง่ายมาก
ครับ
แล้วที่สุดแล้วเราก็จะถูกแฮ็กข้อมูลเข้าไป
อืม
สรุปแล้วง่ายที่สุดคือ password
Password
คิดว่าแบบจะย้อนสอนไง คนนึกไม่ถึงเอา password เลยปรากฏว่าเครื่องมันคำนวณมาให้ว่ามันง่ายเกินไป
คนเยอะ มันง่ายเกินไป แล้วมันก็ง่ายจริงๆอะอย่างที่เขาบอกนะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวนี้เวลาเราไป sign in พวกอีเมลอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะบอกนะใช่ไหมมันจะบอกว่าเราตั้ง
ครับ
password อะไรเนี่ยมันจะบอกเลยว่า password นี้ง่าย
อืม
password นี้
เหรอ
เข้าง่ายเข้าปานกลาง
อา
password นี้เข้ายากใช้ได้
มันบอกเราด้วยเหรอ
ครับ
มันจะบอกนะ
มันเป็นแถบ
เวลาเข้าอะไรนะ
สีขึ้นมาเลยใช่ไหม
มันจะเป็นแถบสี
เออ
อ๋อ
ใช่ไหมว่าคุณใช้ password นี้มันค่ายคุณใช้นะแต่มันจะบอกว่ามันจะเตือนว่าถ้าคุณใช้ password เนี่ยมันง่ายนะ
พวกอีเมลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อืม
อ๋อ
Hotmail ก็มีนะ
เหรอของผมไม่มีไม่โดนเตือน ก็แสดงว่า password เรายาก
คุณจำได้เหรอ
จำได้
คุณจดนานยัง
อย่าไม่ต้องถามอ่ะจะหลอกถาม
นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวันเกิดวันที่
วันเกิดวันที่
ส่วนใหญ่เป็นวันที่เกิดใช่ของตัวเอง
ใช่
ครับ
คุณบรรจงมีอะไรฮะ
ก็สั้นๆเรื่อง
เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนก็แล้วกันชื่อผู้ที่จะได้รับหนังสือ
ครับ
นะฮะ
หนังสือคุณกนกตกข่าว
ไม่ใช่ในสนามข่าวเราคือตัวจริงเมื่อ
ไม่ใช่เล่มนี้
อ๋อ
ของเมื่อ
คืนนี้
เมื่อ
วานอ่ะ
วานที่แจก5 เล่มใช่ไหม
เมื่อวาน
นี่นะฮะ
5ท่านนะฮะขึ้นชื่อมา
นี่ โอ้โหอ่านยากจัง
คุณบรรจงอ่านให้หน่อยดิ
ผม
รุจิเรศ
ตาผมลายเหมือนกัน
บุญรัตน์ โอ้โหใจฟอนต์
คุณเกษินี
ครับ
รัตนชน ดาบตำรวจไพบูลย์
ไพบูลย์
ปานแป้น สีมันดูยากด้วยแหละ
คุณวีรวุฒิ
ไทยวัฒน์
ครับ
แล้วก็คุณ
ทศพัก
สสิ
ใช่ป่ะ ฮะไม่ สัสพัก
สพัก
ไม่เอาฟอนต์นี้ได้ไหมทีหลังอ่ะ
สีด้วย
ใช่
สีมัน
คือฟอนต์เนี่ยมันไม่มีหัวตั้งแต่ตอนรายการตอนเช้าแล้วชอบใช้ฟอนต์ที่แบบตัวหนังสือมันไม่มีหัวนอนหนูเนี่ยมันไม่มีหัวนอนหนูมันลงมาเลยอ่ะ แล้วมันอ่านยาก
อันนี้
ชอบทรมานคนดู
ห้าท่าน
ครับเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับ
นี่
ครับทั้งห้าท่านนี้นะฮะ
โอเค แล้ววันนี้ก็มีการ
แล้วก็ คนที่ได้5ท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่ง
พรุ่งนี้
เฉลย
นี้ฮะ
นะฮะ วันนี้ ก็เปิดตัวหนังสือ
เปิดตัวหนังสือนะฮะ
ครับ
แล้วก็แอปพลิเคชันช่วย
ในสนาม หนังสือเล่มนี้แหละ
ครับ
นะครับวันนี้คุณสุทธิชัยก็ไปพูดถึงที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้และก็ที่มาที่ไปของ
เล่มนี้ ครับ
12 ปี Nation Channel นั่นเอง
อ๋อนี่
นี่ฮะ
เปิดแอปด้วยนี่ใช่ไหม
เปิดแอปด้วยนะฮะ
ครับ
แอปของคุณสุวิชัยนะฮะ
ใช่ฮะ แอปพลิเคชัน
แอปสุทธิชัยนิวส์จังกี้นะฮะ
สุทธิชัยหยุ่น News Junkie ฮะ
ครับ
มีแอปเป็นของตัวเองนะเท่ไหมเนี่ยเห็นไหม
ด้วย
มีแอปด้วยนะฮะ คุณสุทธิชัยก็พูดถึงเรื่องการก่อตั้งของ Nation Channel นะครับ <coughs> ว่า ได้มุ่งมั่นสร้าง นวัตกรรมด้านการนำเสนอข่าวมาตลอดไม่เคยหยุดเพื่อให้สังคมไทยรับรู้ข่าวสารรวดเร็วถูกต้องแม่นยำน่าเชื่อถือซึ่งก็ต้องผ่านการกลั่นกรองการวิเคราะห์จากนักข่าวที่เรียกตัวเองว่านักข่าวตัวจริง
ครับ
นะฮะรวมถึงการกำหนดแนวนโยบายที่เป็นอิสระเป็นมืออาชีพ คุณอดิศักดิ์นะครับ ก็ บอกว่าเหตุการณ์สำคัญต่างๆในหนังสือเล่มนี้ก็เต็มไปด้วยความท้าทายทุกย่างก้าวถือเป็นตำราของคนทำสื่อเหมาะเป็นหนังสือประกอบการเรียนการสอนด้านนิเทศศาสตร์เหมือนกัน
อืม
นะฮะก็เป็นแบบอย่างที่ว่าทุกอย่างเนี่ย มันต้องแลกมาด้วยความอดทน
ครับ
ครับ
เจออุปสรรคขวากหนามเยอะมาก
อืม
นะฮะ
ก็มีตั้งแต่ภาคปฐมบทเลย
ครับ
ว่าก่อนจะมาเป็นเนชั่นเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไร แล้วก็ พอมาเป็นเนชั่นชาแนลได้สักพักหนึ่งเนี่ยเจออุปสรรคอะไร
ใช่
นะฮะ
ความจริงก่อนเป็นเนชั่นอีกนะตั้งแต่เนชั่นเริ่มทำรายการทีวี
ครับ
ยังไม่มีเนชั่นชาแนลนะ
ยังไม่มีสถานี
ใช่
ข้องกับเขายังไงมีความหมายอย่าง
มี
มี
ที่
เสียงนะฮะ
เสียงลองฟังดูนะฮะ
ที่ต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและไม่ใช่แค่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ต้องการรู้ด้วยว่าเราคิดยังไง แล้วเราไปเกี่ยวข้องกับเขายังไงมีความหมายยังไงต่อ คนทั่วไปนะหน้าที่ของเราก็คือต้องอยู่กับมันฉะนั้น เราบ้ากับมันเพื่อที่จะให้คนทั่วไปเนี่ยได้สนุกและได้ความรู้ข้อมูลข่าวสารจากทุกแง่ทุกมุมครับฉะนั้นก็จะออกมาในลักษณะล่าสุดสมัยก่อนก็เป็นหนังสือพิมพ์ ทุกเช้าแต่ตอนนี้ก็จะเป็นนี่ครับแอปพลิเคชันใครมี iPhone iPad นี่ iPad ออกแล้วนะครับออกมาได้นะครับก็ดาวน์โหลดฟรีเลยครับ
ใช่ค่ะ
และในนี้จะมีหมดเลยครับคอลัมน์หนังสือพิมพ์ของผม กาแฟดำบล็อกที่ผมเขียนทีวีที่ผมทำ ทุกรายการทุกอย่างที่ผมทำตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งเข้านอนเนี่ยจะมาอยู่ในแอปนี้หมดเลยครับแล้วก็สดทันสมัยมาก
ชัยยุน The News Junkie คืออะไรคะทำไมต้อง The News Junkie ด้วยคะ
News Junkie ก็คือนั่นแหละความหมายคือคน บ้ากับข่าว
อืม
อยู่กับข่าวตลอดเวลาเนี่ยที่ผูกพันอยู่กับข่าวสาร
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ผู้ที่รับรู้ข่าวสารจากเราเนี่ยได้ทันเหตุการณ์ และสามารถที่จะรู้ว่ามันมีความหมายยังไงสำหรับแต่ละคน
ค่ะ
ซึ่ง ผมเชื่อว่าเป็นส่วนสำคัญของความเป็นเนชั่นที่ทุกคนไม่
นี่
นี่นะฮะ
ดาวน์โหลดฟรี
ก็ ใช่ฮะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นการเปิดตัวหนังสือของเรานะฮะแต่ว่าดูคุณสุทธิชัยเปิดตัวคุณอิศักดิ์แล้วดูได้เนื้อหาสาระกว่ากันเยอะ
ครับ <laughs> ทำไม
ไอ้ตัวนี้มัน
แตกต่างกันยังไงฮะ
คุณบรรจงไม่ได้ไปใช่ไหมวันนี้
ไม่ได้ไป
ดีละดีละ ดีละ มันดูเลอะเทอะมาก
ทำไม เหรอแต่ดูโหสีสันดีนะเสื้อผ้าเนี่ย
ใช่ใช่มันดูเลอะเทอะมากอ่ะพอละพอละพอละ
หาสาระเลยไม่ได้
เล่มนี้เห็นว่าขายดีเนี่ย เห็นมีบางคนเขาซื้อแล้วเขาก็เอาไปโพสต์ลง Facebook ว่าเนี่ยซื้อมาแล้วนะ
ไม่น่าเลย
ได้ลายเซ็นมาแล้ว
<laughs> ซื้อแล้วไม่น่าเลย
ซื้อมาแล้วไม่น่าเลย น่าจะดูให้ถ้วนที มาปิดท้ายมีอะไรฮะวันนี้
ปิดท้ายไปดู กังนัมสไตล์
อ๋อทำไมฮะ
วันนี้ศิลปินกังนัมสไตล์ไซซึ่งโอ้โหตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยเขาเข้าพบ เลขาธิการสหประชาชาติบันคีมูนซึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้เหมือนกัน
อืมอืมอืม
โอ้โหทั้งสองคนเนี่ยจับไม้จับมือกันแล้วดูทีแรกเนี่ย ดูทรายแบบ
เหนียวเหนียวฮะ
เหนียมมาก
เหนียวเหนียว
เจอผู้หลักผู้ใหญ่ไง
อืมอืม
ดูโอ้โหยืนกุมเลยฮะ แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยเจอลูกหยอกของเลขาธิการบันคีมูนเข้าไปโอ้โห
อืม
นี่ ไม่รู้คุยอะไรกัน
นี่เขาบอกว่า ทรายเนี่ยเขาบอกว่านี่เป็นการพบปะกันระหว่างชาวเกาหลีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกสองคน
ครับ
โอ
นี้่แต่บันคีมูนบอกว่า ตัวเขาเองไม่ใช่ชาวเกาหลีที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกนะฮะหลังจากที่มิวสิกวิดีโอเพลงของกังนัมสไตล์เนี่ยนะฮะมีคนเข้าไปคลิกดูใน YouTube ตอนนี้นะฮะ500 ล้านกว่าครั้งนะฮะ
โอ้โห
500 ล้าน
500 ล้าน
500 ล้านกว่าครั้ง นี่ฮะ531 ล้านและนี่บันคีมูนทำท่า เต้นท่าควบม้า
เหรอ
ของทราย
อืม
ดังไปทั่วโลกจริงฮะ ก็ถูกของเขาเป็นชาวเกาหลีที่
ครับ
ทรงอิทธิพลมากที่สุดของโลกในตอนนี้
อืม
อืม
สองคน คนหนึ่งเป็นนักร้องนะฮะที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเป็นเลขาธิการของสหประชาชาติ
ใช่ ดังเพราะเพลงเพลงเดียวแท้ๆนะฮะคนนี้นะฮะทราย
ครับ
เพราะเพลงเพลงเดียวแท้ๆโอ้โห500กว่าล้านคลิกนะโอ้โห
ใช่
อ๋อแล้วผมเพิ่งรู้นะทีมงานบอกว่าเวลาจะนับ1คลิก1วิวเนี่ยต้องฟังจนจบ
ต้องดูจบใช่ไหม
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
ถึงจะนับเป็นหนึ่งวิว
จริงป่ะไม่รู้ทีมงานหลอกเราด้วยไม่รู้
ช้าไปแล้ว
บางคนนี่ดูหลายรอบแล้ว
แต่บางทีเราก็ไม่ได้ดูจบนะ
นี่ ใช่
ใช่ไหมบางอย่างเราดูเราจะชอบบางตอนเราก็ย้อนกลับมาดูไม่จบอ่ะ
เออ
ไม่จบเราดูเฉพาะตรงไฮไลท์มันใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
เราจะเป็นหนึ่งใน500กว่าล้านคนมาไม่รู้
ผมไม่เคยดูจบนะ
เหรอ
ใช่ผมไม่เคยดูจบ
คุณจงดูจบอ่ะ
เคยดูจบรอบเดียวเอง
นี่นะ
รอบเดียว
กังนำนะไม่ใช่คลิปอะไรนะ
ครับ กังนำ <laughs> กังนำ
กังนำนะ
กังนำฮะ
บรรจงเพราะบรรจงวันหนึ่งผมเป็นเจ้าแห่งคลิปมาดูคลิปเยอะมาก ดูอะไรแบบเยอะไปหมดเลย
เอาหมดเวลาแล้ว
ลาไปก่อน หมดเวลาลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
강남 스타일. 강남스타일. Sexy lady. 강남 스타일. Sexy lady. 뛰는 놈.